สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพิมพ์มาทำคลิปตามคำขอของลูกชายนั่นเองนะคะ ซึ่งพิมพ์กลับไทยอ่ะแล้วก็กลับไทยพิมพ์ก็ไม่ได้เอาเขาไปด้วยใช่ไหมล่ะทีนี้พอกลับมาตุรกี พิมพ์กับแฟนก็สัญญากับลูกไว้ว่าถ้าพ่อกับแม่กลับมาเดี๋ยวจะพาลูกไปเที่ยวนะไปเที่ยวทะเลนะคะเขาก็ยังจำได้อยู่ทุกวันนี้เขาก็ยังทวงอยู่เลยค่ะทุกคนเขาก็อยากไปทะเล และอยากไปโรงแรมที่มันมีสระว่ายน้ำที่เป็นสระว่ายน้ำเด็กอะนะคะ แกลูกแก แล้วเขาก็เลยทวงนะคะ ก็เลยทำตามสัญญาเขาพาเขาไปเที่ยวทะเลนะคะ สวัสดีครับหน่อยสิลูก
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ ยกมือด้วยสิลูก
อ้าว สวัสดีครับ
<laughs> ก็คือนะคะเขาก็ทวงเช้าทวงเย็นนั่นแหละก็เลย ก็ต้องพาเขาไปตามสัญญานะคะไปรอบนี้เราจะไปทะเลที่
Anne.
ที่อิซมีร์นะคะ ซึ่งเราก็จะไปประมาณ 3-4 วันค่ะทุกคนเพราะมันไกลมากนะคะ และอีกอย่างทะเลที่นั่นมันสวยด้วยนะคะ ไม่แพ้กับทะเลในประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ฝากคลิป CJ ด้วยนะคะอายโชเฟอร์ค่ะ เสิร์ฟคนขับ
Suyu aşkım.
Açık mı?
Bir dakika. Ağzına ver.
The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round all down. ปรบมือหน่อยลูก Where we go? Where we go?
İzmir.
Izmir, let's go. Babacım drive. มาดูเสบียงของเรานะคะ ทุกคนนี่เลย แช่เย็นๆมาเลย อันนี้มีมะเขือพิมพ์ด้วยนะ พิมพ์เอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ มีขนมขบเคี้ยวมีน้ำต่างๆนะคะ มีนมน้องซีเจอะไรพวกนี้ค่ะ น้ำส้มน้ำส้มนะคะ นี่ประมาณนี้เลยตะเบ๊ะตะเบ๊ะคุณลูกดื่มน้ำผลไม้นะคะ ส่วนคุณแม่ดื่มนี่เลยน้ำสับปะรดกับคุณพ่อนะคะ เราหาอะไรดื่มฆ่าเวลาก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องเดินทางต่ออีก2ชั่วโมงนะคะ หาชากาแฟหาซุปร้อนๆดื่มกินกันก่อนนะคะ Dede, are you hungry? What you eat?
I want eat.
Ayran istiyor musun? Bir ayran yoğurt.
Anne, I want eat patates tavuk.
Ayran çok güzel.
แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะทุกคน ซึ่งเขาจะเอามาปั่นให้มันเกิดฟองเป็นเนื้อสมูทตี้นะคะ พอปั่นเสร็จมันก็จะออกมาเป็นน้ำไอแลนด์รสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆนั่นเองค่ะ
แบบนี้เลยนะทุกคนที่เป็น โยเกิร์ตนะคะ ปั่นสดๆ ก็เลยกลายมาเป็นน้ำไอรัน
หลังจากที่เรากินข้าวรองท้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดินทางต่ออีก 2 ชั่วโมงค่ะ อีกไม่ไกลจ้า
ถึงโรงแรมที่หมายของเราแล้วนะทุกคนนะ <laughs> มีต้นกล้วยด้วย ฮะโรงแรม Arts Hotel นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน นี่ วันนี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะ ประมาณ3คืน พิมพ์ก็อยากได้ห้องที่มันติดกับสระน้ำนะคะ ก็ได้อีก feel บรรยากาศหนึ่งนะคะ แต่พี่เอแกอยากได้ชั้นสูงจะได้เห็นวิวอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ
Oo bak çok güzel.
โรงแรมชั้นล่างก็จะมีบาร์ด้วย Darling Bar have นี่ เหมาะกับพิมมี่เลยบาร์ Swimming taking care ลูก เดี๋ยวไปขนของลงจากรถนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูห้องกัน อันนี้นะคะที่น้องซีเจเขา request มานะคะ ก็อยากได้สระว่ายน้ำที่มีสระเด็กด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย
Gelecek mi?
ก็ถือว่าถูกใจพิมพ์นะคะสำหรับโรงแรมนี้แล้วก็เดินไม่ห่างจาก beach ด้วยนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เน้นใหญ่มากนะคะ เน้นแค่เตียงใหญ่พอนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะให้ นี่รีวิวไปในตัวเลย มีเซฟให้นะคะ มีตู้เสื้อผ้าก็กว้างดีเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทีวีกาแฟค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่เราเน้นตรงนี้ค่ะ เตียง king size นะคะ จะได้นอนกัน3คนพ่อแม่ลูกเลย ตรงนี้ก็เป็นระเบียงค่ะ อย่างที่บอก นี่ค่ะ ติดกับทะเล นะคะ ส่วนตู้เย็นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็น mini size ค่ะ
ส่วนห้องน้ำนะคะทุกคนก็จะไม่ได้กว้างนะคะ ก็พอได้ แยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนนะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะ เป็นหินอ่อน มีไดร์เป่าผมให้หนึ่งนะคะ มีแชมพูครีมอาบน้ำสบู่นะคะ ห้องน้ำเป็นประตูปิดแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน Art Hotel มีตู้เซฟให้นะคะ มีรองเท้าให้อีก2คู่นะคะ โอ้โห you like this bed? Do you like? You
Yoruldu ya.
เนี่ยนะคะ ด้านนอก ก็ติดทะเลเห็นวิวทะเลนะคะ เดินไปบีชก็ไม่ไกลนะคะ เห็นทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะเดนิสชอบไหมครับ Do you like? Love it. โอ้ยไหน kiss แม่ก่อน thank you แม่ก่อน ให้รางวัลแม่กับป๊าป๊าก่อนYou like here? You like this room? โอ้ยตกใจ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ห้องนี้ก็ถือว่าถูกใจนะคะ แต่ว่าราคาแอบแรงไปหน่อยราคา ห้องของที่นี่1คืนเท่ากับที่พิมพ์พักอยู่ที่ไทยได้2คืนเลยทีเดียวนะแหล่งท่องเที่ยวที่ตุรกีทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ยิ่งค่าครองชีพอย่างนี้โอ้โหแพงนะคะ ใครจะไปเที่ยวก็ตัดสินใจดูงบประมาณกันให้ดีๆนะคะ
Pazartesi
น้องซีเจหิวนะคะ ทุกคนป้อนข้าวเหนียวก่อนนะคะ
Öğlen çıkıyor
มีไก่ทอด
Ki
แต่น้องซีเจไม่กินพวกเครื่องในนะคะ พิมก็ พก
Çıkış saatleri 12'de.
น้ำปงน้ำปลามาด้วยนะ
Otelden çıkış saatleri 12'de. Bakacağız bakalım yani
มีมาม่งมาม่ามาด้วยค่ะทุกคน
getirelim
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยเพราะอาหารที่
belki çok güzelse uzatmayacağız acaba.
โรงแรมมันก็จะค่อนข้างไม่ถูกปากนะคะ มันจะจืดนะคะ ก็เลยต้องพกมานะคะ นี่
Uzatmayacağız şu anki planımızı yapmak
น้ำจิ้ม ซีฟู้ด
yok. Yani sen gelirsen falan.
ส่วนอันนี้อะไร อันนี้
Yani yarın ama yarın daha kötü olmayacağını nereden bileceğiz?
เจียว บองดูน้องซีเจ เหม็นปลา ปลาร้าสับค่ะเดี๋ยวแม่เปิดหน้าต่างให้ ลูก
Yarın daha da hasta olmayacağını bilemeyiz ki.
sorry sorry พิมพ์ออกมานั่งกินตรงระเบียงนะคะ ทุกคนเพราะว่าอาหารพิมพ์มันค่อนข้างกลิ่นแรงอะนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเย็นเสร็จก็จะออกไปเดินรีแลกซ์กันค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่ห่อแจ่วบองกับปลาแห้งทอดมาด้วยนะคะ ด้วยความที่อยู่ในห้องแล้วมันเหม็นมากนะคะ กลัวคุณสามีกับคุณลูกเหม็นก็เลยต้องออกมากินตรงระเบียงแบบนี้เลยค่ะส่วนตรงนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆของโรงแรมนะคะ เขาก็เปิดไฟประดับประดาอย่างแบบนี้เลย คือทุกคนคือสวยมาก ดูแล้วโรแมนติก แล้วก็ที่สำคัญถูกใจลูกชายมากเลยค่ะ
มีมะม่วงด้วยทุกคน ลูกละ 40 เทนะคะ ลูกละ 40 บาท พอกินอยู่นะคะ ลูกเริ่มเลยนะคะ มีอะโวคาโด มีมะพร้าว แก้วมังกร มีมะนาวเขียวด้วยนะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ พิมพ์เอามะม่วงไปค่ะทุกคน
Ispanaklı var mı böyle? İki tane alabilir miyiz?
ว่า ซื้อเบอร์เร็กให้น้องซีเจนะคะทุกคน แล้วจะอบให้ใหม่ร้อนๆเลย เจ what you eat? โอ้โดนัทเหรอครับลูก Today you want this color?
Evet.
Okay.
And marshmallow.
Wow, marshmallow. <laughs> เอาแตงโมไปด้วยนะทุกคน ไปกินที่โรงแรม <laughs> เสร็จจากซื้อของก็จะเข้าโรงแรมกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้แค่ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เต็มโต๊ะเลยของแม่ เจครับ
Gibi olacak, tamam mı?
พาน้องซีเจออกมากินข้าวนะคะ
Beraber yeriz.
แล้วก็จะกลับไปโรงแรมแล้วก็
Paket servisiniz var mı abi?
จะเข้านอนกันเลยนะคะทุกคนค่ะ
Küçüktüm geldi de.
ส่วนพิมพ์คือไม่หิวกินปลาร้าสับกับข้าวเหนียวอิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเขากินอะไรกัน
Hüseyin abi meşhur ediyor yenge.
อาหารของสามีกับลูกชายมาแล้วนะคะทุกคน
Kolayı paylaşacağız tamam.
Evet.
Tamam, pipetinle beraber.
İskender kebap ใช่ไหม Name is
İskender ama this one tavuk.
Tavuk ใช่ไหม
İskender original is with meat.
โอเค โอ เค
İskender, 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 İskender.
Afiyet olsun. อาหารตุรกีเขาก็จะมีแต่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน พวกเคบับ พวกแซนด์วิช พวกโดโน่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีหลากหลายเหมือนของเรา ใช่ไหมลูก
Evet.
อร่อยไหมครับ อิ่มแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้พาทุกคนมาเดินตลาดกลางคืน เป็นไนท์พลาซ่าของเมืองอิชเมียนะคะ จะคึกคืนหรือเปล่า นี่ก็ครั้งแรกนะพิมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
เขาจัดเรียงผักผลไม้ได้น่าซื้อมากทุกคนค่ะ
เดินเข้าไปในซอยนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวคนเขาก็จะเริ่มพลุกพล่านนะคะ มีผับ มีบาร์ มีร้านอาหารต่างๆเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะทุกคนร้านอาหารต่างๆนะคะ มีแหล่งซื้อของฝากให้กับญาติๆด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆวันนี้เท่าที่เห็นคือลูกชายมีความสุขมาก
Canım benim. ไปกินปะปะเอา ฟังเสียงเพลงไม่ได้เลย
ค่ะทุกคนตอนนี้พิมพ์ก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ คืออย่างเหนื่อยเลยค่ะไปเดินเลาะกันแค่เบาๆก่อนนะคะ คืนนี้นะคะก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็สวยมากเป็นครั้งแรกอะเนาะก็คือโรงแรมนี้นะคะก็เรามาอยู่ประมาณ 3 คืนนะคะ ตกคืนละ 3,000 TL ก็ประมาณ 3,000 บาทนั่นแหละค่ะทุกคนมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ อาหารเช้านี่จะอยู่บนดาดฟ้านะคะ เดี๋ยวยังไงตอนพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะว่าหน้าตาอาหารเช้าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตกบ่ายแล้วก็จะไปว่ายน้ำแล้วก็จะออกไปที่ทะเลกันนะคะ ทุกคนสายๆแล้วก็จะไปเดินเมืองเก่านะคะ เมืองเก่าในสไตล์โรมันสไตล์กรีกโบราณอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมด้วยเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราสามคนจะนอนแล้ว น้องชีเจบ๊ายบายก่อน good night ก่อนลูก good night ค่ะบ๊ายบาย <laughs> ลูกคะตื่นไปกินอาหารเช้าได้แล้ว9 โมงแล้วลูก จะนอนอะไรขนาดนั้น สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน พิมพ์ตื่นไปชั่วโมงแล้วนะ แต่พ่อกับลูกยังไม่ตื่นนะ เราจะไปกินอาหารเช้ากันนะทุกคน อาหารเช้าเสร็จ หมดประมาณ 10โมงครึ่งนะคะ เจ้าตัวก็ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ได้ยังไงไปเจอกันที่มุมอาหารเช้าค่ะ ตื่นแล้วนะคะทุกคนเดนิสพร้อมมื้อเช้าหรือยังอะลูก Are you ready for breakfast?
Evet.
Okay, let's go.
Let's go.
<laughs> อาหารเช้าเราติดทะเล อาหารเช้าบอกเลยไม่สมราคากับค่าเช่าเลยทุกคน ไม่สมราคากับค่าห้องเลยแบบทุเรศมากอะแค่เนี้ยสองคนน่ะ อาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าอาหารเช้าที่ตุรกีนี่คือแบบไม่ประทับใจมากนะคะ ในราคา 3,000 บาทต่อคืนเนี่ย ถ้าอยู่ที่ไทยแลนด์นี่ก็คือเป็น 5 ดาวได้เลยนะ และอาหารโรงแรม 5 ดาวของไทย ไม่ว่าจะ 5 ดาวหรือ 4 ดาว 3 ดาว อาหาร 3 ดาวที่ไทยดีกว่าที่นี่ด้วยนะทุกคนนะ แบบไม่ประทับใจเรื่องอาหารเนี่ยเลยอย่างหนึ่งนะคะไม่งั้นก็location วิวอะไรก็คือดีหมดเลยนะคะ โดยส่วนตัวพิมพ์ก็ไม่ได้ชอบกินอาหารตุรกีอาหารเช้าตุรกีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมาเจอแบบนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยทุกคน พาลูกชายลงไปว่ายน้ำสักแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้แฟนบอกว่านะจะพาไปทะเลแต่มีความรู้สึกว่าลมแรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอเป็นพรุ่งนี้นะคะ แต่ทะเลที่นี่บอกเลย confirm ว่าสวยมาก
I go swimming pool.
You go swimming? โอเค <laughs> ดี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 อยู่คำไม่ได้อยู่คำไม่ได้ <laughs> อุ้ยอันนี้ go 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 ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่ beach กันนะคะ แต่วันนี้ค่อนข้างมีลมแรงนิดนึงไม่รู้ว่าจะว่ายน้ำ ได้ไหม
Araba sıcak.
น้องซีเจพร้อมมากไหมลูก
Evet.
โอเค Are you ready?
Evet.
Okay, let's go. ถึง beach แล้วนะคะทุกคนแต่บอกตรงๆว่าค่อนข้างลมแรงนะคะ อันนี้ถ่ายในรถนะ เดี๋ยวไปดูของจริงแรงกว่านี้อีก
Ama ya. Üşüyor mu? He? Soğuk mu? Yok, para var buralara. Aç buraya. Var. Her şey oynuyor.
น้องซีเจกับป๊าป๊าหิวนะคะ หลังจากกลับทะเลมานะคะ ก็มากินโดโน่คาบับกัน ส่วนพิมพ์คงเป็นแจ่วบองที่โรงแรมเหมือนเดิมค่ะ แต่เหลือบไปเห็นไก่ข้างๆนี่น่ากินเหมือนกันนะ ไก่ย่าง5ดาว ทุกคนพิมพ์เห็นไก่หมุนตรงนี้ค่ะ มันเหมือนไก่5ดาวนะ แต่รสชาติมันก็จะจืดหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพิมพ์มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปกินด้วยเลย นี่
250 mi tanesi? Only one enough?
Evet, together.
Bir tane alalım.
Together tamam mı?
Bir tane değil mi alalım?
Together eat.
Together.
ตัวนี้ก็250บาทนะคะทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ ซีฟู้ดพิมพ์ก็มานะคะทุกคน พิมพ์ก็ห่อมาจากเมืองบุซาเลย เพราะรู้ว่าอาหารที่นี่รสมันไม่ได้ปากเราอยู่แล้ว Take care นะลูก <laughs> เช้าวันที่2ตอนนี้น้องสาวจากบุซามาสมทบอีกด้วย2วัน2คืนนะคะทุกคน อยากจะบอกว่านางแอบนั่งรถทัวร์มาเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าสไตล์ตุรกีค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกปากพิมพ์ แล้วก็อาจจะไม่ถูกปากทุกๆคนด้วยใช่ไหมคะ เออ ชอบ good location. หลังจากอาหารเช้านะคะทุกคนเราจะไปอีก beach หนึ่งนะคะ ไปอีกหาดหนึ่งใกล้ๆโรงแรมค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอีกหาดหนึ่งนะคะ ทุกคนใกล้ๆโรงแรมนะ หาดนี้จะไม่ใหญ่เท่าหาดเมื่อวานแต่ก็สวยมากเลย Çok güzel. Not bad.
เนี่ยค่ะ วันนี้น้องสาวมาจากบุษานะคะ มาสมทบด้วย วันนี้เป็นวันที่3นะคะทุกคนพิมพ์มาทุกคนมาอีก beach นึงอีกหาดนึงนะคะ เป็นหาดที่ไม่ใหญ่นะคะใกล้ๆโรงแรมนะคะทุกคนแต่ว่า ก็คือสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ เดินออกจากโรงแรมมาได้เลยนะคะทุกคน สวยน้ำใสเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญคนก็ไม่เยอะด้วยนะคะ ไปหาดเมื่อวานนี้คนเต็มเลยนะคะ นี่ประมาณนี้สวยงามถูกใจมากเลย โอ้ยตอนนี้นะคะทุกคน ได้เวลาพาทุกคนมาเดินชมบ้านเมืองเก่าสไตล์โรมันนะคะ สไตล์กรีกอมผสมผสานกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะ สไตล์นี้พิมพ์ว่ามันน่ารักกิ๊บเก๋นะ เป็นแบบเล็กๆ เป็นบ้านปูนเล็กๆ แต่มันจะออกจะเย็นๆ อากาศเย็นๆนิดนึงนะคะ ทุกคน ที่เห็นทุกหย่อมทุกเย่านี่คือโรงแรมหมดเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสไตล์แบบกรีกโบราณเก่าๆนะคะ เนี่ย ไอ้ที่มีดอกไม้เนี่ยก็โรงแรมนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ สไตล์มันก็จะแตกต่างอารมณ์แบบแตกต่างจากไทยนิดนึงอะนะคะ พิมก็ชอบนะแนวเนี้ยนะคะ เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ ก็โรงแรมหมดเลย
Şu ikisinden oluyor mu? Tamam olacakmış.
พิมประทับใจแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้มากนะคะ เป็นบ้านสไตล์หิน สไตล์กรีกโบราณนะคะ บ้านออกจะเป็นหินเป็นปูนซะมากกว่า อากาศค่อนข้างเย็นด้วยค่ะ
เดินไปเดินมาเจอต้นกล้วยเดี๋ยวเอาไปห่อข้าวต้มมัดซะเลยนี่ เนี่ยค่ะ บ้านก็จะสไตล์นี้เป็นบ้านหินเก่าๆโบราณนะคะ
อากาศเย็นสบายตาสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนการจัดวางผลหมากรากไม้อาหารเขาก็ทำได้น่าซื้อมากนะคะ ดูค่ะแม้กระทั่งวัดสันเขาก็จัดให้มันเป็นกลิ่นอายของกรีกนะคะ โรมันนะคะ เป็นแบบบ้านปูนประมาณแบบนี้สวยมากประทับใจมากค่ะ ที่เห็นนี่คือหอยแมงภู่ยัดข้าวนะคะ อร่อยนะ หลังจากกับเดินช้อปปิ้งมาถึงห้องแล้วก็มา
One two
relax ปาร์ตี้กันนิดๆหน่อยๆค่ะ
Aferin.
Benim bardak yok. Bana bir tane bardak bulacağım.
Bana.
For you.
จบทริป 4 วัน 4 คืนของลูกชายแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับเมืองบูซ่ากัน หวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆ ลูกชายถูกใจและประทับใจมากค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย